พ่อวัยห้าสิบคลั่งฝังดินลูกวัยห้าเดือนเชื่อตนเองถูกกลั่นแกล้งคลิป เมื่อเวลา แปดนาฬิกาพันตำรวจโทภูเบศรทองเที่ยงพนักงานสอบสวนสภ.พระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบหลุมฝังศพที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ แปด ตำบลทรายขึงอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในที่เกิดเหตุพบนายอัมพรพุ่มนุ้ยหรือไขยานอายุ ห้าสิบ ปีเศษเจ้าของบ้านที่อยู่อาการคลุ้มคลั่งซึ่งมีผู้นำชุมชนควบคุมตัวอยู่โดยนายไขยานบอกว่าเป็นหลุมฝังศพลูกชายวัยห้าเดือนเศษที่เสียชีวิตจากโรคซางเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้แจ้งตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ได้ขุดหลุมลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรพบศพเด็กชายวัยห้าเดือนเศษอยู่ในสภาพที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ถูกห่อด้วยผ้าขนหนูจำนวนสองฝืนอภายในหลุมมีแพมเพิร์สผ้าอ้อมขวดนมนมกล่อมที่ยังไม่ได้ใช้ในเบื้องต้นสภาพศพเด็กใช้มือขวาปิดหน้าตาเหลือกขึ้นบนตามร่างกายไม่มีบาดแผลที่ขาขวาพบมีร่องรอยเขียวช้ำทางเจ้าหน้าที่แพทย์เวรจึงสั่งให้กู้ภัยนำร่างส่งตรวจพิสูจน์ต่อที่นิติเวชรบสุราษฎร์ธานีแต่ในเบื้องต้นคาดว่าเด็กขาดอากาศหายใจนั้น ทีมข่าวลงพื้นที่มาพูดคุยกับนายอัมพรพุ่มนุ้ยลูกของเด็กวัยห้าเดือนที่เสียชีวิตแล้วถูกฝังดินชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่าที่ตนเองนำร่างของลูกวัยห้าเดือนไปฝังดินเนื่องจากลูกป่วยเป็นโรคซางเสียยอชีวิตยืนยันว่าตนไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกของตัวเองแต่อย่างใดตนนำร่างของลูกไปฝังเนื่องจากอายุลูกเพียงแค่ห้าเดือนและคิดว่าไม่ต้องประกอบพิธีกรรมศาสนาจึงนำไปฝังดินเลยแล้วตั้งใจว่าจะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านมาพบเสียก่อนจึงมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับกุมตนซึ่งตนเชื่อว่าตนถูกกลั่นแกล้งจากชาวบอ หาในพื้นที่และผู้นำชุมชนเนื่องจากอยากให้ตนติดคุกเพราะอดีตตนเคยติดยาและติดคุกมาก่อนยอมรับที่ผ่านมามีปัญหากับเพื่อนบ้านแต่ตนเองก็ไม่คิดที่จะฆ่าลูกของตัวเอง ตนนั้นแสดงความบริสุทธิ์ใจและไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วร่างของลูกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดซึ่งตนเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนนั้นกลั่นแกล้งตนอยากให้ตอนติดคุกเพราะที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านพยายามที่จะมาเคลียร์เรื่องที่ดินมรดกของตนที่แม่จะแบ่งให้ตนกับหลานแต่สุดท้ายไม่สามารถจัดการให้ได้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจตน จึงส่งคนมากลั่นแกล้งพยายามทุกทางให้ตนนั้นติดคุกนอกจากนี้ยังส่งคนมายิงปืนใส่บ้านตนสิบห้านัดอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ตนเชื่อว่าตนนั้นถูกกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน ขณะที่นางสุนิสาพรหมสุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปีแม่ของเด็กบอกกับผู้สื่อข่าวว่าลูกของเธอล้มป่วยมาห้าวันแล้วมีน้ำมูกไหลแล้วก็ไอตัวร้อนจึงได้พาลูกไปหาหมอแต่ก็ยังมีอาการไออยู่แต่อาการตัวร้อนหายไปตอนนั้นหมอบอกว่าเด็กเป็นไข้หวัดธรรมดากระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเด็กท้องร่วงทั้งคืนกินนมไม่ได้รุ่งเช้าเธอก็นำลูกไปให้แม่ของเธอดูเพราะลูกของเธอปลายมือปลายเท้าซีดจากนั้นเธอจึงออกไปหารถเพื่อที่จะพาลูกไปโรงพยาบาลแต่พอวนกลับมาแม่ของเธอบอกว่าลูกตายแล้วซึ่งที่บ้านคิดว่าเด็กอายุแค่ห้าเดือนคนเขาไม่เผากันจึงช่วยก่อ อันกับสามีนำร่างของลูกไปฝังยืนยันว่าสามีของเธอไม่มีการทำร้ายร่างกายลูกวัยห้าเดือนแต่อย่างใดซึ่งเธอได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำร่างของลูกที่เสียชีวิตไปพิสูจน์สาเหตุการตายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจผลชันสูตรเบื้องต้นไม่พบการทำร้ายร่างกายเด็กอ้วกออกมาเป็นเสมหะแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการขาดน้ำเพราะท้องเสียทั้งคืนนอกจากนี้เธอยังบอกกับผู้สื่อข่าวว่าคนเราเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่ทำร้ายลูกของตัวเองหรอกสามีของเธอรักลูกยิ่งกว่าอะไรส่วนใหญ่จะไม่ไปไหนเลยเฝ้าแต่ลูกซึ่งเธอเองก็เชื่อว่าสามีนะถูกกลั่นแกล้ง ฮงอยากบอกว่าอย่าดูคนเพียงว่าเขาเคยมีคดีติดตัวที่เคยไปทำร้ายคนมากลับลูกตัวเองเขาคงไม่ทำร้ายหรอกไม่มีใครกล้าทำร้ายลูกตัวเองไม่ใช่หมาใช่แมวเธอมองว่าเรื่องนี้สามีถูกกลั่นแกล้งเพราะมีคนอยากให้สามีเธอติดคุก นายแพทย์ตทภูเบศรทองเที่ยงพนักงานสอบสวนสภ.พระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบหลุมฝังศพที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ แปด ตำบลทรายขึงอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในที่เกิดเหตุพบนายอัมพรพุ่มนุ้ยหรือไข่ยานอายุ ห้าสิบ ปีเศษใส่เสื้อกล้ามสีดำกางเกงแดงหัวโล้นเจ้าของบ้านที่อยู่อาการคลุ้มคลั่งซึ่งมีผู้นำชุมชนควบคุมตัวอยู่โดยนายไขยานบอกว่าเป็นหลุมฝังศพลูกชายวัยห้าเดือนเศษที่เสียชีวิตจากโรคซางเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้แจ้งตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ได้ขุดหลุมลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรพบศพเด็กชายวัยห้าเดือนเศษอยู่ในสภาพที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ถูกห่อด้วยผ้าขนหนูจำนวนสองฝืนอภายในหลุมมีแพมเพิร์สผ้าอ้อมขวดนมนมกล่อมที่ยังไม่ได้ใช้ในเบื้องต้นสภาพศพเด็กใช้มือขวาปิดหน้าตาเหลือกขึ้นบนตามร่างกายไม่มีบาดแผลที่ขาขวาพบมีร่องรอยเขียวช้ำทางเจ้าหน้าที่แพทย์เวรจึงสั่งให้กู้ภัยนำร่างส่งตรวจพิสูจน์ต่อที่นิติเวชรบสุราษฎร์ธานีแต่ในเบื้องต้นคาดว่าเด็กขาดอากาศหายใจนั้น ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางเจี๊ยบ นามสมมติ ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลทรายขึงอำเภอพระแสงบอกกับผู้สื่อข่าวว่าที่นายอัมพรมากล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านไปกลั่นแกล้งนั้นไม่เป็นความจริงเพราะตัวนายอัมพรนั้นมีปัญหากับชาวบ้านแทบจะทุกคนนายอัมพรนั้นเป็นบุคคลอันตรายก้าวร้าวคนอื่นเพราะเคยติดคุกและเล่นยามาก่อนล่าสุดเคยเข้าไปก้าวร้าวในโรงเรียนมีคนไปแจ้งความตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้คดีไม่ชอบหน้าอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านส่งคนไปยิงปืนใส่บ้านของนายอัมพรนั้นมันไม่เป็นความจริงเพราะตัวนายอัมพรเองมีเรื่องกับชาวบ้านหลาย คนก็ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไปยิงซึ่งนายอัมพรนั้นเป็นอันธพาลมีศัตรูเยอะที่ผ่านมาก็เคยคลั่งยาและทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านซึ่งเธอเองก็อยากให้ผู้ใหญ่หรือหน่วยงานที่จัดการเรื่องนี้ได้มาจัดการให้หน่อยอยากให้เห็นใจชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากตัวนายอัมพร ส่วนนายอัมพรจะฆ่าฝังดินลูกตัวเองหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานยืนยันว่าไม่มีใครไปกลั่นแกล้ง